สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหลายๆคนจะเห็นคลิปของคุณสนธิ ที่ออกมา discredit iPhone ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ซึ่งก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ แต่ไปเห็นเพจละเพจก็เอามาลงว่าแซวๆกันนะว่านี่มันเป็นการข้ามสายเลยนี่ว่า ยูทูบเบอร์สาย tech พวกอินฟลูเอนเซอร์สาย tech ได้ตกงานแน่อย่างเงี้ยเพราะว่าแกมาทำเรื่องนี้ คือไม่ใช่ว่าจะตกงานจริง แต่หมายถึงว่าคนน่าจะรู้สึกมองแล้วรู้สึกว่าแกรับเรื่องพวกนี้ไม่ไหวหรอก แบบเรื่องความรู้เรื่องเทคโนโลยีอย่างเงี้ย แล้วก็ดูเป็นอย่างนั้นจริงๆไง แกดูอายุเยอะเกิน แล้วก็การเรียนรู้ดูไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นไม่ค่อยดีอะแล้วรวมถึงพอเข้าไปฟังคลิปมันก็ยิ่งเป็นแบบนั้นไปจริงๆว่าแกก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร แล้วก็เหมือนพูดไปตามอารมณ์ หรืออาจจะพูดไปตามอย่างอื่นหรือเปล่า เบื้องหลังอาจจะมีอะไรอีกหรือเปล่า ไม่รู้ แต่มั่วมาก หลายอย่างของคุณสนธิมั่ว แต่ก็อย่างที่เรารู้ คุณสนธิก็จะออกแนวสายจีนนั่นแหละ อะไรของจีนเนี่ยอวยจีนดี แล้วก็เนี่ยแหละ อันนี้ก็มาอวยผลิตภัณฑ์จีนนะพวกรถไฟฟ้าของจีนเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเหนื่อยเลย คนเขาเปลี่ยนมาใช้ไอ้ทรงๆนั้น หรือแม้แต่ iPhone เนี่ยของอเมริกา หรือแม้แต่ไปบอก Starbucks เนี่ยกำลังจะ เสื่อมความนิยมในจีน คนจีนไม่ค่อยดื่ม หรือแมคโดนัลล์ก็กำลังถูกแทนที่อะไรก็ตาม แล้วก็มีการโฆษณาหลัง discredit iPhone ก็บอกว่าเนี่ย Xiaomi รุ่นนี้ Xiaomi 17 ตัวเนี้ยชื่อเหมือนกับ iPhone เลย หน้าตาเหมือนกัน แต่คุณภาพไม่ด้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าดูภาพ Xiaomi กับ iPhone แล้ว Xiaomi ตัวนั้นชื่อ 17 Pro Max เหมือนกัน iPhone นี่ก็ชื่อ 17 Pro Max ซึ่ง iPhone อะชื่อมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว15 16 17 แล้วก็มี Pro Max แต่ Xiaomi เลียนแบบ Xiaomi ข้ามเนี่ยนะ ข้ามรุ่นมาปุ๊บก่อนมันควรจะใช้อีกเลขหนึ่งแต่ Xiaomi อยู่ๆข้ามมาใช้เลข 17 Pro Max แล้วก็หน้าตาเหมือนกันเลย ซึ่งก็ดูเป็นการก๊อปนั่นแหละ ทีนี้ก็มีคนออกมาแย้งอีก ไม่ใช่คุณสนธินะคนอื่นที่ออกมาแย้งเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรูปแบบกล้องหลังแบบนี้เนี่ย iPhone ทำทีหลังนะ ก่อนหน้านี้ Xiaomi เคยทำแล้วอะไร Xiaomi Mi 11 Ultra อะไรเนี่ย เคยทำมาแล้ว ใช่ ผมเข้าใจ ถ้าอาจจะเคยทำหรืออาจจะคล้ายๆกันอะเคยทำมันนั้นไม่ใช่ปัญหา อันนั้นก็ไม่ได้ว่าใครก๊อปใคร เพราะว่าคุณเคยทำนานแล้ว แล้วคุณก็ไปทำเป็นสายอื่นสายอื่น แล้วมือถือมันก็มีแค่เนี้ย มันก็บังคับอะภาคบังคับก็คือข้างหน้าเป็นจอทั้งจอ มีปุ่มข้างๆ ไม่กี่ปุ่ม แล้วก็ข้างหลังต้องเป็นกล้อง แล้วมันจะมีอะไรได้แล้วออกแบบอะไรได้บ้าง มันก็ได้แค่เนี้ยวนเวียนไปมา กล้องแบบไม่มีฐาน Apple คือทำแบบกล้องมีฐาน ฐานแบบสวย อันนี้คือสวยนะรูปแบบ Apple 100%แต่ Apple ก็ใช้มานานแล้วตั้งแต่ iPhone 11 ถึง iPhone 16 ใช้แบบเดิมที่ฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีเป๊ะเนี่ยอยู่ตรงมุมฝั่งหนึ่งของมือถือ แล้วมันใช้มานานจนคนก็บ่นว่าดีไซน์เดิมๆเขาก็เลยเปลี่ยนแล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้ก็นี่ไงเป็นรูปแบบใหม่ โอเค ทีนี้กลับมาที่ว่ามันก็คล้ายๆกับ Xiaomi ที่เคยทำใช่ การที่เราจะดูว่าใครก๊อปไม่ก๊อปดูจากตอนที่ใครคนหนึ่งทำแล้วมันทำตามทันทีเนี่ยแหละคือการก๊อปเพราะอันนี้คือจะรู้เลยว่าเจ้านั้นอะทำเดี๋ยวต้องดังแน่มีกระแสคนซื้อแน่ ฉันก็ไปทำให้คล้ายๆกันทันทีทันทีเผื่อจะกินกระแสจากแนวคนที่อยากได้ iPhone แต่ไม่มีตังค์ซื้อ iPhone ก็เลยมาซื้อของจีนอันนี้ที่ถูกกว่าทรงนั้นจะกินกับพวกนี้แหละหน้าตาคล้าย iPhone หรือบางครั้งอาจจะมีแบบลูกเล่นคล้าย iPhone ไอ้ทรงนั้นทำให้คนซื้อมันรู้ไงเพราะว่า iPhone ทำแล้วเนี่ยดังแน่ก็หากินอะไรตรงเนี้ยคนที่ไม่มีตังค์จะซื้อ iPhone ก็มาซื้ออันนี้มาเลียนแบบ ซึ่งเนี่ยแหละผมกำลังจะอธิบายว่าแบบไหนคือก๊อปเพราะว่าโทรศัพท์มันมีไม่กี่ทรงอะมันจะออกแบบอะไรได้ แล้ว Apple เป็นผู้นำตั้งแต่แรกเรื่องของจอทั้งจอข้างหน้า เป็นผู้นำเรื่องของ Multi Touch เรื่องของหลาย ๆ นิ้วในหนึ่งจอ แต่ก่อนคนเขาใช้เล็บแตะนะ ไม่ใช่ใช้นิ้วแตะนะ ของ Apple เริ่มจากจอแบบเนี้ยแล้วก็แตะได้พร้อมกันหลายจุดทำให้การเล่นเกมการใช้งานมันสะดวกมากอะไรแบบนั้น ทีนี้กลับมาที่คลิปของคุณสนธิที่คุณสนธิเนี่ย discredit iPhone แล้วก็พยายามหาเหตุผลมาอ้าง เขาก็มีเหตุผลเขาหลายเหตุผลอยู่ว่าทำไมถึงไม่ควรซื้อ iPhone ฉันจะไม่ซื้อแล้ว เพราะอย่างแรกที่เขาพูดถึงหลายครั้งก็คือเรื่องของไทเทเนียมนั่นแหละ เดิมที iPhone เนี่ยใช้วัสดุไทเทเนียมใน iPhone 16 แต่อยู่ๆ17 เปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียม จริงๆ 15 ด้วย 15 16 เนี่ยใช้ไทเทเนียม อยู่ๆเปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียม ซึ่งนี่คือการเอาเปรียบ ผมก็งงนะว่าแบบนี้คือการเอาเปรียบยังไง โทรศัพท์มากมายในท้องตลาดผสมพลาสติกด้วยซ้ำฝาข้างหลังเป็นพลาสติกโทรศัพท์จีนนะมีนะ ฝาข้างหลังเป็นพลาสติกแบบนั้นไม่เอาเปรียบยิ่งกว่าเหรอ แล้วแบบนี้ก็ยิ่งแปลว่าคุณสนธิใส่ใจกับเรื่องของวัสดุที่ใช้เพื่ออะไร เพื่อภาพลักษณ์เหรอ วัสดุที่ใช้ต่อให้คุณใช้เป็นพลาสติก ใช้เป็นไฟเบอร์ หรือจะใช้เป็นสเตนเลส ต่อให้เป็นอะไรก็ตามเนี่ย เวลาคุณถือถือยืนถือเล่นไปเนี่ย แล้วคุณทำมันร่วงลงพื้นน่ะ มันก็ต้องมีรอยกันบ้าง แล้วยิ่งไปกว่านั้น มันมีหน้าจอ มันไม่ใช่ทั้งเครื่องจะคลุมไปด้วยไทเทเนียม แต่มันร่วงข้างหน้ามีจอมันก็กระแทกก็อาจจะเป็นรอยหรืออาจจะร้าวได้จะแตกก็ได้ หรือย้อนไปก่อนหน้า Apple ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมา 15 เนี่ย ตัว 14 13 12 Pro เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสเตนเลสแล้วค่อยเปลี่ยนมาไทเทเนียม ซึ่งมันก็แค่วัสดุ แล้วการเปลี่ยนวัสดุมันก็มีข้อดีของมัน อาจจะรูปลักษณ์สวย ความแข็งแรงก็ใกล้เคียงกันสเตนเลสกับไทเทเนียมเนี่ยความแข็งแรงใกล้เคียงกัน แต่เขาเปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียมทำไม ถ้าไปดู Apple Event ก็จะเข้าใจเขาจะมีการอธิบายว่าเนี่ยเราใช้วัสดุอะไรเราเป็น Unibody เป็น body ชิ้นเดียวอลูมิเนียมแล้วข้างในมีอะไร Vapor Chamber การระบายความร้อนที่ดี ซึ่งนี่ไงข้อดี การใช้อลูมิเนียมมีข้อดีเรื่องของการระบายความร้อนซึ่งมันดีมากจริงๆ ระบายความร้อนเนี่ยดีกว่าไทเทเนียมอย่างมาก แต่แน่นอนอลูมิเนียมมันก็มีข้อด้อยของมันคือเรื่องของความนิ่มนั่นแหละโลหะของมันเนี่ยไม่ได้มีความแข็งแรงเท่ากับพวกไทเทเนียมกับสเตนเลสแต่ข้อดีคือระบายความร้อนได้ดี แต่ก็เขาก็ไม่ใช่ใช้อลูมิเนียมแบบปกตินะนั่นก็เป็นอลูมิเนียมแบบเกรดดี เกรดดีก็จะแข็งแรงกว่าปกติ แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงเท่า แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้าก็เคย มันก็เคย Apple เคยเจอเสียงบ่นเรื่องของการระบายความร้อนนั่นแหละ เพราะว่าไทเทเนียมอ่ะไม่ได้ระบายความร้อนได้ดีนัก ก็เลยกลับมาใช้อันนี้แล้วก็พร้อมการระบายความร้อนอย่างดี ซึ่งเนี่ยแหละมันก็จะย้อนกลับมาเรื่องของ Apple ใส่ใจผู้บริโภค ใช่ส่วนหนึ่งเป็นการลดต้นทุนก็เข้าใจได้ แต่มันก็มีผลต่อการใช้งาน มันไม่ใช่อยู่ๆเปลี่ยนแล้วก็ลดเลย แต่จุดหลักที่คนใช้ Apple ไม่ใช่เพราะวัสดุนะ ไม่ใช่ใช้เพราะใช้ไทเทเนียมหรือใช้เพชร ไม่ใช่ เพราะระบบของมัน Apple ขายที่ระบบ มีใครสู้ Apple ได้ล่ะ เอาจริงๆเนี่ยก่อนหน้าญาติผมเนี่ยเขาเป็นคนที่รักชาติก็คือรักจีน เขาจะมีความซื่อสัตย์รักประเทศชาติมาก แล้วก็มีช่วงหนึ่งแต่ก่อนเขาจะใช้ iPhone ตลอด แต่มีช่วงหนึ่งนั่นแหละที่ตอนนั้นที่จีนมีกระแสแบนพวก Apple แบน Nike แบรนด์เสื้อผ้าต่างประเทศทรงๆนั้นน่ะ แล้วก็ลามมาแบรนด์พวก Apple อะไรก็ตามเนี่ยณช่วงนั้นเห็นแกเปลี่ยนมาใช้ซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวกับกระแสนั้นไหมนะช่วงนั้นเนี่ยแกก็เปลี่ยนมาใช้แนวหัวเว่ยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอยู่ๆไม่นานผ่านไปไม่นานแกก็เปลี่ยนกลับมาเป็น iPhone แล้วแกก็บอกว่าไม่ไหวจริงๆใช้ยากนะกลับมาใช้ iPhone เพราะมันใช้ง่ายกว่าเห็นไหมฮะ แล้วญาติผมคนนี้แกไม่ได้สนใจเรื่องเทคโนโลยีเรื่องแบรนด์อะไรเลยนะไม่ใช่แกสนใจเรื่องการใช้งานความสะดวกสบายแกไม่ได้สนใจว่าเป็นแบรนด์ ไม่งั้นแกคงไม่กลับไปใช้อันนั้นแล้วยิ่งเป็นคนที่รักชาติเขาก็ต้องยิ่งต้องไม่ใช้สิถ้ามันเป็นเพราะแบรนด์คุณต้องยิ่งไม่ใช้แต่ไม่ใช่แปลว่าเขาสนเรื่องคุณภาพแล้วเอาจริงๆเรื่องของรถจีน พวกรถไฟฟ้าจีนอะไรก็ตามเนี่ยพวกเนี้ยคนจีนในไทยแทบจะไม่ได้ใช้กันเลยนะน้อยมากอาจจะมีแต่น้อยมาก พวกเราผู้บริหารคนมีตังเนี่ยเขาจะใช้เบนซ์ใช้ BM ใช้อัลพาร์ดทรงนั้นนั่นคือภาพลักษณ์แหละส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยต่อให้เขารักชาติแค่ไหนแต่ความปลอดภัยชีวิตของเขาความสะดวกสบายของเขาต้องมาเป็นที่หนึ่ง เขาต้องใช้ของดีสิเขาจะไปใช้ของจีนทำไม แต่ส่วนใหญ่ดันกลายเป็นว่าคนไทยเป็นคนซื้อซะงั้นโอเคกลับมาเรื่องของอลูมิเนียมก็มีคนบ่นเรื่องอลูมิเนียมว่าเรื่องของความนิ่มของมันความอ่อนแอมันเนี่ยทำร่วงเสร็จมันก็เป็นรอยบุ๋มเล็กๆเป็นร่องของมันนั่นแหละซึ่งก็มันก็มีทางแก้คือใส่เคสนั่นแหละเอาจริงๆไม่ว่าวัสดุอะไรคุณทำร่วงมันก็ต้องเป็นร่องเป็นรอยอยู่แล้วแหละแต่แค่อลูมิเนียมอาจจะหนักกว่าซึ่งอันนั้นก็ แลกกับการระบายความร้อนมันก็ระบายความร้อนดีมันสามารถกระจาย ถ้าปกติเวลาร้อนๆเนี่ยมันจะอยู่แค่จุดเดียว ซึ่งพอจุดเดียวเสร็จระบายความร้อนไม่ทันความร้อนสะสมข้างในนะ ไอ้ข้างหลังมันเป็นฝาข้างหลังมันแต่ความร้อนข้างในสะสมทำให้เครื่องกระตุกทำให้เครื่องจะต้องค้างค้างเพราะว่า Apple ต้องลดการทำงานมันให้ CPU เนี่ยทำงานเบาลง ไม่งั้นร้อนมันจะร้อนยิ่งกว่านี้ร้อนจนอาจจะไหม้เครื่องพังก็เป็นการปกป้องโทรศัพท์นั่นแหละไม่ให้โทรศัพท์พังเขาก็ต้อง ลดประสิทธิภาพมัน ลดเสร็จรอให้มันกลับมาเย็นแล้วค่อยทำให้มันร้อนอีกครั้งค่อยยอมให้มันร้อนอีกครั้งหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่มันดูไร้สาระที่คุณสนธิอ้างก็คือเรื่องของว่าการใช้งานเล่นโซเชียล เนี่ยเปลี่ยนรุ่นไปเนี่ยโซเชียลก็ไม่เห็นต่างกันเลยเล่นโซเชียลไม่เห็นต่างกันเลยแล้วจะเปลี่ยนไปทำไม
ผู้ใช้ทั่วไปแทบไม่รู้สึกถึงความแตกต่างของประสิทธิภาพการใช้งานประจำวัน เช่นการเล่นโซเชียลมีเดียดูวิดีโอหรือการท่องเว็บ
คือผมไม่รู้ว่าจะให้มันต่างยังไงในเมื่อโซเชียลมันก็คือโซเชียลเหมือนเดิมในเมื่อ Apple ไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัท Facebook คุณหวังว่าเปลี่ยน Apple เปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่แล้วจะ Facebook จะหน้าตาเปลี่ยนไปหรอ คุณก็ต้องไปโทษ Facebook สิว่าทำไมไม่ทำลูกเล่นให้มันเป็นอีกแบบมันไม่ใช่ Apple หรือว่าคุณสนธิกำลังจะสื่อว่าในเมื่อเล่นโซเชียลเหมือนเดิมก็ไม่ได้ต่างอย่างนั้นหรอ แต่คือคนเปลี่ยนรุ่นใหม่เพราะฟังก์ชันนั่นแหละผมใช้ iPhone 12 ผมก็ชอบของรุ่นใหม่ 16 ที่มันมีปุ่มข้างๆที่เป็นกล้องซึ่งอันนี้มันดีมากนะเป็นฟังก์ชันที่ฉลาด Apple ชอบทำอะไรฉลาดกว่าคนอื่นแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าก่อนหน้านี้โทรศัพท์รุ่นอื่นก็มีทำแล้วไอ้ปุ่มชัตเตอร์กล้องเนี่ยเขามีมาก่อนใช่ อย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกว่าไอ้การจะดูว่าก๊อปไม่ก๊อป มันก็ต้องดูจากว่าทำตามทันทีไหมถ้าแบบอยู่ๆเพิ่งทำแล้วก็ทำตามทันทีอะไรเงี้ยแต่คือโทรศัพท์มันก็มีอยู่แค่เนี้ยเครื่องก็แค่เนี้ยเราก็ต้องมีกล้องเราก็ต้องโทรคุยได้มีลำโพงมันก็เลยจะไม่ได้ไกลกันมากนัก Apple คือผู้บุกเบิกนั่นแหละเรื่องของจอใหญ่ๆแบบนั้น ทีนี้เรื่องของปุ่มกล้องผมก็เป็น FC Sony แต่ก่อนผมใช้ Sony มาตลอดรัก Sony มาก จนตอนนี้ก็มาใช้ iPhone นั่นแหละมาใช้ iPhone น่าจะ 7-8 ปีแล้วก่อนหน้านี้ผมใช้ Sony นะSony Xperia ZL แล้วก็มี XZs แล้วก็มี Z5 ด้วยZ5 หลายตัวผมใช้มาต่อเนื่องซึ่ง Sony ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกเรื่องของปุ่มชัตเตอร์นั่นแหละชัตเตอร์ของกล้อง ที่สามารถแบบกดแชะทันทีกดค้างเพื่อเข้าเมนูกล้องแล้วก็กดแชะได้ทันทีมันก็ดูง่ายนั่นแหละแต่ก็ไม่ใช่แปลว่า iPhone ก็ยาก iPhone ก็แค่กดปลดล็อกแล้วก็เลื่อนขวาก็สามารถถ่ายได้ก็เร็วเหมือนกันแต่ iPhone ฉลาดก่อนหน้านี้คนอื่นเนี่ยเขาจะทำเป็นแค่ชัตเตอร์ มีขั้นเดียวแล้วก็ขั้นที่2คือกดแชะแชะใช่ไหม iPhone ฉลาดกว่านั้นทำให้มันเป็นปุ่มที่สามารถสัมผัสโดยการเลื่อนได้ เห็นไหมไอ้ที่คนอื่นคิดไม่ถึง iPhone คิดถึง แม้แต่ไอ้ตรงเลื่อนๆเนี่ยมันจะโยงไปถึง AirPods Pro 2 ของ Apple เนี่ยปกติเราจะเห็นว่า AirPods ของ Apple จะไม่มีปุ่มอะไรเลยมันจะใช้การสัมผัสด้วยการคลิกใช่ไหมฮะทีนี้แน่นอนพอมันไม่มีปุ่มแล้วมันมีแค่การคลิกมันจะทำยังไงในการใช้งานให้สะดวกโดยที่ไม่ต้องจับมือถือล่ะฉลาดมากคือการทำให้ปุ่มกดเนี่ยมันสไลด์ได้ เป็นการสัมผัสแล้วก็สไลด์สไลด์เนี่ยถ้าอยากขึ้นเสียงสไลด์ขึ้นสไลด์ขึ้นไอ้เนี้ยฉลาดมากก่อนหน้านี้ผมมี AirPods Pro 1แล้วพอเห็นอันเนี้ยมีฟังก์ชันเนี้ยผมก็เลยมาใช้ AirPods Pro 2นั่นแหละมันจะย้อนกลับไปว่าคือไม่ได้ใช้เพราะแบรนด์นะการที่คนใช้ AirPods มันไม่ได้เห็นเป็นยี่ห้อชัดเจนบางทีมองไกลๆก็ไม่รู้มันคือ AirPods อาจจะเป็นของก๊อปหรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่นที่สีขาวเหมือนกันก็ได้ ก็เป็นได้คนก็ดูไม่ออกแต่เพราะการใช้งานเนี่ยแหละเพราะผมชอบมากก็เลยซื้อมาใช้มันสะดวกมากเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ผมก็เลยใช้มันมานี่แหละคือความฉลาดของ Apple แต่ถ้าสมมติเป็นเจ้าอื่นผมมีหูฟังเจ้าอื่นเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ของผมคือ AirPods Pro 2 อันนี้คืออีกเจ้าหนึ่ง เห็นไหม จะเห็นความต่างว่าอีกเจ้าหนึ่งจะต้องมีปุ่มใช่ไหม Apple จะไม่มีปุ่มอะไรเลย Apple จะไม่มีปุ่มอะไรเลยเห็นไหมมันจะเป็นข้างๆแล้วก็สไลด์สไลด์เอาเวลาคุณจะขึ้นเสียงจะลงเสียงเนี่ยสไลด์แบบนี้เอาฉลาดมากทีนี้2อันนี้ต่างกันยังไงแบบมีปุ่มกับไม่มีปุ่มต่างกันยังไงต่างกันมากเรื่องของประสบการณ์ผู้ใช้ ถ้ามีปุ่มเวลาคุณคลิกเนี่ย เวลามันใส่อยู่แล้วคุณคลิกมันจะน่ารำคาญเนี่ยกึกกักกึกกักกึกกักมันก้องอยู่ในหูอะ แต่ Apple ไม่ต้องก้องอยู่ในหูมันสไลด์และเป็นการสัมผัสนี่แหละคือส่วนหนึ่งที่ผมเรียกมันว่าประสบการณ์ของผู้ใช้ คุณจะไม่ได้ความรำคาญ ก็ แล้วทีนี้ปุ่มเดียวปุ่มพอมีแค่ปุ่มเดียวเนี่ยมันจะทำยังไงในการเพิ่มเสียงลดเสียงก็คือการกดค้าง กดค้างขึ้นขึ้นขึ้น กดฝั่งนี้ลงลงลงแต่ไม่เหมือนกันถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็มักจะสองฝั่งจะแยกกันเพื่อให้คุณมีฟังก์ชันเยอะขึ้นแต่ Apple ไม่ยอมเป็นแบบนั้น Apple จะต้องให้สองฝั่งเนี่ยทำงานเหมือนกันแปลว่าไม่ว่าคุณ ถอดหูฟังข้างไหนก็ตามคุณจะเป็นปุ่มเหมือนเดิมคุณจะจำแบบเดิมได้นี่แหละคือประสบการณ์ผู้ใช้อีก Apple ฉลาดเรื่องของประสบการณ์ผู้ใช้ว่าใครก็ตามที่มาใช้ Apple ต้องเข้าใจง่าย แต่ของเจ้าอื่นเนี่ย อันนี้ของ Jabra ผมใช้ของ Jabra ก็โอเค ผมชอบที่เสียงเบสนั่นแหละ แล้ว Jabra เนี่ยแพงกว่า AirPods Pro นะ Jabra อันนี้เนี่ยหมื่นหมื่นนิดๆ แต่ผมชอบ Jabra ตรงที่เสียงเบสนั่นแหละ เบสมันแน่นดี แล้วมันสามารถปรับแต่งได้ แต่พอมาเจอ AirPods Pro 2 AirPods Pro 2 ดันทำได้ดีเท่าเทียบเท่ากัน เรื่องของเสียงเบสนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า Jabra ไม่ดีนะ Jabra ก็โอเค แต่แค่ข้อเสียคือเรื่องของปุ่มนะกึกกักกึกกักแล้วเรื่องของการสวมใส่เหมือนกัน สวมใส่แบบ Jabra หรือแบบยี่ห้ออื่นเนี่ยที่มันสวมแบบเนี้ย คุณขยับแปรงฟันไปแปรงฟันมาเนี่ยคุณต้องคอยกดมันเข้านะ มีโอกาสหลุดได้ โอกาสสูงมากกว่า แต่พอเป็น AirPods เนี่ยน้อยครั้ง ผมแปรงฟัน 10 ครั้ง แปรงฟันไปฟังเพลงไปเนี่ยสัก 10 ครั้งผมต้องกดมันครั้งหนึ่งหมายถึงวันแรกแปรงยังไม่ต้องกดวัน2เนี่ยไปเรื่อยๆ สัก 10 ครั้งอาจจะมีครั้ง 2 ครั้งที่ผมต้องดันมันเข้าอาจจะเพราะใส่ไม่แน่น อาจจะเพราะหลวมนี่แหละคือคุณภาพของ Apple เรื่องของประสบการณ์ผู้ใช้มีอีกเยอะ ถ้าผมเจออะไรมาผมจะเอาให้ดูว่ามันทำไมถึงเรื่องของประสบการณ์ผู้ใช้